ใจบ่กล้าเว้าหลายอยากอายผู้บ่าว แก้มแดงแดงมันก็บ่ได้แดงเด้อค่ะแต่ว่าฟิลเตอร์ซื่อๆเพราะว่าแต่งหน้ามาแล้วก็สร้างเราต้องใส่ฟิลเตอร์นะเพราะว่าแบบหน้ามันหยือ แอมว่าเบิ่งในกระจกมันก็โอเคอยู่เดะมันก็มีความแบบเกินปากมานิดนึงเพราะว่าเราต้องปากใหญ่ปากจือแบบ
น่ารัก
ทุกคนแอมจะร้องเพลงให้ฟังแอมช่วงนี้กำลังอินกับเพลงแบบ เพลงรัก นะ แต่ว่าก็แบบก็ลอง เสียสวยขึ้นนะขอบคุณค่ะ สาวสวยขอบคุณค่ะ โอ้300คนเฮ็ดอิหยังอยู่ มาเบิ่งแอมนี่พากันว่างแม่นบ่ค่ะ เสียงดีเหมือนเดิมขอบคุณค่ะ ดังแฮงงานดีแฮงพี่ชัยสวัสดีค่ะ งานบ่ค่อยถี่ค่ะมันก็แบบว่าไปถี่แล้วก็พักยาวก็แบบ ก็พอบ่เหงาค่ะก็แบบมีมาเรื่อยๆอยู่ <coughs> แอมกำลังอินกับเพลงแบบสัญญาณอันตรายมากรู้สึกว่าแบบว่าฟังบ่อยมากช่วงเนี้ยแม่เจี๊ยบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวผมมุนเด้บ้านในฮอดงานอยู่บ้านในฮอดงานผมมุนแล้ว เพราะว่าเป็นคนแบบว่าผมยาวผมยาวแล้วทีเนี้ยผมตรงผมตรงแล้วแบบว่าเฮ็ดร่อนน่ะ แบบก็บ่ค่อยอยู่ ก็สงสารช่างอยู่ค่ะเฮ็ดตั้งโดนเฮ็ดได้แป๊บเดียวแล้วก็ร่อนแล้วก็คายแหม เจ็บมือ
น่ารักดูความน่ารักของลูกสาว
แอมแบบคือจั่งอั่นสาวหมอลำซิ่งเอาเสีย แบบ ขอบคุณค่ะพี่ชัยแต่กี้น่ะแบบว่าอั่น ก็แบบซุมื้อนี้แอมติดเว้าแบบนี้แล้วค่ะแบบแทบจะแบบคันไลฟ์สดหรือเฮ็ดอิหยังก็ตามสิบ่ค่อยเว้าภาษาบ้านเจ้าของแล้วมันรู้สึกว่าแบบว่ามันติดแต่ถ้าเมือเรือนน่ะค่ะก็เว้าอยู่ก็ปกติเลย
ได้พูดยังไงก็ได้น่ารักค่ะลูก
พี่แบมสวัสดีค่ะ
มาค่ะ
<laughs> มนต์รักสีดำต้องบ่เป็นดอก คะใครอะ ขอบคุณค่ะแอม เว้านัวหัวม่วนว่าซั้น คุณครูหนุ่มสวัสดีค่ะ ครูเฮ็ดอิหยังอยู่น้อ ไปช่วยแอดมินโตโต้แหน่เลาบ่ไหวแล้วเลาบ่ไหวแล้ว มื้อนี้มีดอกไม้ อ้ายเก็บเอามาฝาก <coughs> เดี๋ยวนี่เราต้องเปิดด้วยเพลงอ้ายเบียร์เพราะว่าช่วงนี้อินกับเลาแรง แบบฟังซุมื้อ เพลงเจ้าของบ่ฟังอยากอาย ไผนี่ว่าซั้นครูขาครูคือเว้าจั่งซั้น ครูคือเว้าจั่งซั้นค่ะ อันอันสวัสดีค่ะ อันแอมคิดฮอดอยู่เด้อแอมเป็นห่วงอยู่แต่ว่าแอมบ่มีเวลาเลยเดี๋ยวคันแอม อยากไปหามากๆเลยอยากไปเยี่ยมแต่ว่าไม่มีเวลา คุณครูวาสนาสวัสดีค่ะ
เอาความน่ารักลูกสาวมาฝากแม่ๆ
ติ้ว ครูค่ะหนูพาในเรียนน้ำครูอยู่นี่ จังไดดี ฮะ จังไดเนาะค่ะ เชื่อนะแอมมากขอบคุณค่ะ บ่มีงานแถวอยุธยามีอยู่ค่ะหนูสิบอกว่าหนูยืมไฟอัน แอดมินโตโตมานี่แบบ สุดยอดอีหลี จังไดล่ะบัดนี้พี่ป๊อปปี้สวัสดีค่ะ คิดฮอดคิดฮอดความเก่า แอม happy หลายมื้อนะพอพี่ป๊อปปี้แบบอุ้ยแก่งนางฟ้าฉายาผู้ว่าเอิ้นแบบ feel แบบเนี้ย จังไดล่ะ เห็นบอกว่ามีไฟแล้วคือจังผีนี่ อืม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 
สวยน่ารักมาก
แอม เมื่อยิ้มหน้าบูดเนาะ เมื่อยิ้มอ่ะ ทุกคน เราต้องเปิดประเดิมด้วยเงาะเกี้ยวสาวเออคือเงาะโรงเรียนอันนี้เพลงเงาะโรงเรียนก็มีเหรอคะ คิ้วปังแห้ง จกตาได้ไปได้เนี่ยค่ะคิ้วนี่คมแห้งแบบบาด ปาดแอปเปิลก็ยังได้เลย โอ้ยเอื่อยเพิ่น เงาะเกี้ยวสาวจะมาเงาะโรงเรียนเอียงซะ <sighs> เพลงนี้มันอยู่ในใจแอมแบบ คิดฮอดความเก่าพี่ป๊อปปี้แอมคิดฮอดอีหลีไดแอมรู้สึกแบบว่ามีความสุขมากกับพี่สาววันนั้นนะคะ กับพี่ปอมแปมกับพี่ป๊อปปี้แบบ feel แบบ เจอกันครั้งแรกเหมือนเจอกันแบบคือจังเฮาแบบคือจังเฮาพ้อกันหลายเทื่อแล้วอะน่ารักแฮง น่ารักแฮงอีหลีแบบแอมแบบโอ้ย แบบนี้เลยค่ะแบบคิดฮอดนะบ่อยากเมือซ้ำมื้อนั้นน่ะบอกอีหลีค่ะบ่ติดงานอะ อุ้ย หนูเชื่อว่าคุณแม่เล็กจะมาหา ยิ้มหน่อย ยิ้มแบบยิ้มเทื่อนึงนี่กบเลย เป็นหยังคือหน้ากบว่ะแอมว่าหน้าคือกบอีหลีเด้อค่ะ พี่กรณ์สวัสดีค่ะ สมุทรปราการก็มีอยู่ค่ะ อันแบบว่ายิ้มแต่ละเทื่อนี่อัน แบบว่าอันแบบ <laughs> ใช่เลยล่ะ ยิ้มแต่ละเทื่อนี่คือกบเลยครูสุไทยครูจำได้บ่ คุณครูหลวยครูจำได้บ่ ครูค่ะครูอยู่แถวใดครูมาจอบมายามครูมาเบิ่งคอนเสิร์ตหนูได้บ่ เดี๋ยวสิจากสงขลาก็คือค่ะหนูสิได้ร้องอยู่บ่นี่เอ้า เดี๋ยวต้องปรับคีย์ใหม่ก่อนมันต้องเป็นคีย์ใดอ่ะเพลงเนี่ยเขาใส่แอปร้องเพลงนะ พี่ยูขอสวัสดีค่ะ เงาะป่าหรือเปล่าบ่แม่นเงาะเกี่ยวสาว ฟ้อนใส่กันเลยแต่เมื่อมันเมื่อผมรู้ แป๊บนึงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องเพิ่มแหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ มื้อนี้มีดอกไม้อ้ายเก็บเอามา